สวัสดีจ้าพี่น้องบองป่ายสุขุสุคนเนี่ยค่ะเด้อวันนี้อยู่กับช่องปูเป้ผู้เฒ่าขาเลาะคือเก่าคือเดิมจ้าเพิ่มเติมก็เราจะพามาทำนี่นะเพื่อนๆซุปมะเขือนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ มะเขือแล้วก็มีถั่วนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็มีเห็ดกระด้างนะจ๊ะเราจะเอามะเขือเห็ดกระด้างแล้วก็เนี่ยนะคะ ไปต้มนะจ๊ะเพื่อนๆเราจะมาทำการซุปกันนะจ๊ะเพื่อนๆซุปมะเขืออาหารอีสานบ้านเรานะจ๊ะเพื่อนๆอร่อยอร่อยนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ค่ะ มะเขือนะจ๊ะ
นี่นะจ๊ะเพื่อนๆเรานำทุกอย่างเมื่อกี้นะคะลงมาต้มให้สุกนะจ๊ะเพื่อนๆต้มประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็สุกแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ
นี่คือผักฮอนแฮนนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ บ้านคอยเอิ้นผักฮอนแฮนเด้อ เอาไปใส่ซุปเห็ดนี่ ใส่ซุปเห็ดซุปมะเขือนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ ผักฮอนแฮนนะจ๊ะเพื่อนๆ บ่รู้ว่าบ้านอื่นบางที่อื่นเขาเอิ้นผักอีหยัง ชีมาเก็บผักฮอนแฮนไปใส่ซุปมะเขือนะจ๊ะเพื่อนๆผักฮอนแฮนนะจ๊ะเพื่อนๆผักฮอนแฮน ถ้าอื่นเขาเรียกผักอะไรคะเพื่อนๆนี่ เรียกเขากินอยู่บ่เฮ้อหรือกินแต่บ้านคอย ผักฮอนแฮนนะจ๊ะ แต่ภาษาค่อยไม่รู้นะว่าที่อื่นเขาเรียกอะไรแต่บ้านค่อยเอิ้นผักฮอนแฮนดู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 ข้างบ้านเลยนะจ๊ะเพื่อน งามมากยิ่งตัดยิ่งขึ้น มันจะมีแต่หน้านี้นะจ๊ะเพื่อนหน้าหนาวนี้นะจ๊ะเพื่อนๆหน้าอื่นเขาก็จะตายนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ เขาเริ่มจะเป็นดอกแล้วแล้วเขาก็จะตายปีหน้าเขาก็จะขึ้นใหม่นะจ๊ะ มีให้กินปีละครั้งเองนะจ๊ะเพื่อนๆผักฮอนแฮนนี่เห็นไหม นี่เห็นปะ นี่คือผักฮอนแฮนเออ ผักฮอนแฮนนะจ๊ะเพื่อนๆค่อยจะเก็บไปใส่ ซุปมะเขือค่อยนะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋า รุยตะรุยหาเก็บผักฮอนแฮนข้างบ้านนะจ๊ะ กินง่ายอยู่ง่ายนะจ๊ะตามภาษาปูเป้ผู้เฒ่าขาเลาะนะจ๊ะโอ้ย นี่นะจ๊ะเพื่อนๆนี่ ผักฮอนแฮนนี่นะจ๊ะเพื่อนๆผักหมนะจ๊ะเพื่อนๆผักหมข้างบ้านเรานะจ๊ะเราจะเอามานึ่งกินกับ เห็ดมะเขือนะจ๊ะเพื่อนๆดูสวยไหม งามนะจ๊ะข้างบ้านเราเนี่ยจ๊ะเนี่ยค่ะข้างครัวเราเลยนะจ๊ะ ชีวิตอีสานบ้านข่อยนะจ๊ะเพื่อนๆนี่คือผักหลมนะคะเพื่อนผักขมใหญ่นะจ๊ะเอาไปนึ่งกินกับ ซุปมะเขือนะจ๊ะเพื่อนๆตัดก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆนี่นะจ๊ะเพื่อนๆเราตัดแล้วนะจ๊ะเราตัดแล้วมันเป็นแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสนะจ๊ะเดี๋ยวเขาก็ขึ้นใหม่นะจ๊ะเพื่อนๆนี่เราได้แล้ว นี่ ผักหมเรา แล้วก็นี่คือตัดแล้ว เราไปนึ่งนะจ๊ะและนี่ก็คือผักปรังนะจ๊ะเพื่อนๆ ผักปรังข้างบ้านเรานะจ๊ะเราก็จะตัดไป นึ่งนะจ๊ะ ผักปรังผักปรังดูดูดู ดูข้างข้างบ้านเราเลยนะจ๊ะ นี่จ้ะเพื่อนๆเราเก็บผักมาแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ แล้วก็มานึ่งใส่หัวนะจ๊ะเพื่อนๆอีสานบ้านเรานะจ๊ะ นึ่งใส่หัวนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ผักนี่เราเก็บที่บ้านแล้วจ้ะเพื่อนๆ มันต้องซื้อต้องหาจ้ะเพื่อนๆมีอะไรก็จับยัดๆลงไปนะจ๊ะเพื่อนๆสุกแล้วก็กินได้เพื่อนเราจะจี่พริกนะจ๊ะเพื่อนๆเราจะมาจี่พริกใส่เหนียนมะเขือนี่นะจ๊ะพริกนะจ๊ะใส่ไม่จานแต่แล้วก็เดะลงไปในไฟเลยนะจ๊ะเพื่อนๆพิธีการจี่พริกแบบโบราณเราจะไม่ต้องมีพิธีรีตองเลยนะเพื่อนๆ โอ๊ยพริกไหม้ เพื่อนๆเห็นพริกไหมบ่ เออนี่นะจ๊ะ ที่การจี่พริกเรานะจ๊ะ ง่ายๆเป็นบ้านเลยนะจ๊ะ จี่พริก
เอาพริกที่เราจี่เมื่อกี้นะเพื่อนๆมาตำนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ตำพริกก่อนเลยค่ะอันดับแรกเผ็ดมากน้อยเลือกเอาเลยนะจ๊ะ
นี่นะคะเพื่อนๆมีพริกแล้วก็มีหอมแดงมีกระเทียมแล้วก็นี่คืองานะจ๊ะเพื่อนๆ นี่เห็ดนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วนี่ก็ปลานะจ๊ะเพื่อนๆปลานิลนะจ๊ะ อืม อืม มะกอกหนึ่งลูกนะจ๊ะ เพิ่มความเปรี้ยวความ แซ่บให้เนียนมะเขือแล้วนะจ๊ะ ใส่มะกอกด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ อืม เนียนมะเขือหรือสุกมะเขือนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ ทำแบบง่ายๆเป็นบ้านเลยนะจ๊ะนี่นะจ๊ะเพื่อนๆนี่คือปลาร้านะจ๊ะเพื่อนๆเพิ่มความแซ่บความนัวด้วยปลาร้าต้มนะจ๊ะเพื่อนๆนี่นะจ๊ะเพื่อนๆผักเราก็สุกแล้วนะจ๊ะพร้อมกินได้แล้วจ้ะ นี่นะจ๊ะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะจ๊ะ นี่ นี่ใส่มะกอกนะจะอร่อยมากเลยนะเพื่อนๆ อืม อร่อยอร่อยอืม นี่นะจ๊ะเพื่อนๆ ง่ายๆเป็นบ้านนะจ๊ะเพื่อนๆปูเป้ผู้เฒ่าขาเลาะนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะเพื่อนๆซุป เรานะจ๊ะเพื่อนๆน่าอร่อยไหมแล้วก็มีผักอีกมากมายนะจ๊ะเพื่อนๆ กินง่ายอยู่ง่ายตามภาษาคนอีสานบ้านเรานะจ๊ะเพื่อนๆนี่นะจ๊ะเพื่อนๆมาเด้อพี่น้องเด้อทางใกล้ทางไกลเด้อจ้ะเด้อมากินข้าวกับปูเป้ผู้เฒ่าขาเลาะนะจ๊ะเพื่อนๆ ซุปมะเขือนะจ๊ะเพื่อนๆใส่ของมากมายนะจ๊ะใส่เห็ดกระด้างนะจ๊ะใส่มะกอกนะจ๊ะเพื่อนๆใส่ปลานิลนะจ๊ะเพื่อนๆใส่งาด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆอร่อยมากมายนะจ๊ะเพื่อนๆมาเด้อมาเด้อจ้านี่นะจ๊ะเพื่อนๆ ผักเราก็มากมายนะจ๊ะเพื่อนๆผักเราก็หาได้ที่บ้านนะจ๊ะ